อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ก็มาพบผมยังตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดศูนย์ ผมก็จะมาเอาชีวิตรอด ซึ่งรู้ป่ะอะไรเปลี่ยนไป อ่า คือผมไม่เล่นในคอม แต่แม่งโคตรเหมือนในคอมเลย เอาสัตว์แบตเตอรี่หมดอีก ใครไม่เป็นไร โอเค ผมก็ลองมามาลองมาดูนะครับซึ่งผมก็ หยิบไป เอ้ยหยิบทำไมหยิบไม่ได้วะ หยิบไปวาง แล้วก็เอามา แล้วก็ได้เลย โอเค แม่งผสม ผสมกันดีวะ มันโคตรยากเลย โอเคได้ละ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ เออ มันก็เป็นมอดอะนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ค่อยบอกตอนทีหลัง ของเกม โอเคผมก็เอาชีวิตรอด ผมก็จะเดินไปชาร์จแบต หลังกระโปรงกู โอเค มันก็เดินไป ชาร์จ ชาร์จไปเล่นไปก็ไม่ดีนะครับ ซึ่ง ผมก็ ทำไม่ดีก็คือ เพราะว่าผมอยากอัดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนะครับ เออ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ทำอะไรก็มึงไม่ต้องไอ้นี่ทำ โอเค โอเค ก็ตัดไม้กันต่อ ข้า ข้าหมู สวัสดี โอเค ไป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  ไอ้สัตว์โอ้ย โอ้ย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 สัตว์มานี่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 อย่าอย่ามาเนียนอย่ามาเนียน อย่ามาเนียนโอ้ยแม่ไก่แม่ไก่ ขอโทษนะครับคือผมจะให้ผมตีคุณเลยปะ ให้ผมตีคุณเลยปะ หยิบเอ้า เธอเข้าไปดิ แม่งโคตรนี้เลยไม่ดีเลยกูไม่ชอบเลย โอเค โอเคเดี๋ยวเล่นนานๆก็ชินแล้วเนาะ ก็หยิบมาไว้ตรงนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมอันนี้ขอออกก่อน แล้วก็เปลี่ยนไปก็คือ สำหรับคนที่เล่นแบบแท็บเล็ตอะไรก็ไปตรงนี้นะ ไม่ใช่ไปตรงนี้ ให้คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมกดตรงด้านบนเนี่ย เนี่ยกดไป ต้องนี่เอา BlockLauncher คือ BlockLauncher คือคือ หน้าตาเป็นแบบนี้แต่ผมแบบใช้แบบโปรเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบบเนี้ย แต่ผมใช้แบบโปรนะครับซึ่ง โอเค ก็เข้าไป เข้าไปที่ BlockLauncher แล้วก็กดตรงข้างบนนั่นแหละ แล้วก็กดข้างล่าง โอเค ซึ่งแล้วก็ไปตรงนี้ครับ เปิดตรงนี้เลย เปิดตรงนี้เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วไปเปิดเลย คำว่า on นะก็เปิด โอเค ก็รอ อืม โอเค สำหรับใคร ใครที่เล่นแบบแท็บเล็ตก็ไปตรงนี้ แล้วก็ไปข้างล่างสุด แล้วก็เปิดนี่นะ เปิดนะ สำหรับผมก็ไม่เปิด มันก็เป็นอย่างนี้ โอเค ถ้าสิ่งต่างแปลกก็คือแบบนี้ อืม แบบนี้ นี่ก็เป็นเซิร์ฟ นี่ก็เป็น โอเค ผมก็จะสร้างอันนี้เซิร์ฟอีกหนึ่ง เอานี้ โอเค แล้วก็ ชื่อ Hi แล้วกัน นี่ก็ Hi อีกทีหนึ่ง เป็น Hi Hi สองครั้งเลย โอเค ซึ่งเปลี่ยนไปก็คือเหมือนมันเหมือนในคอมแหละ เนี่ย ซึ่งเราสามารถเลื่อนไปหยิบไป ของก็ อันนี้ ก็ยังไม่ครบนะครับ ซึ่งมันต้องรออัปเดตนะครับ ซึ่งไปสวยก็ยังไม่ได้ ก็ร้องไห้เลย โอเค ไปเอาเอาชุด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 นี่วางตรงนี้ ชุดนี้ไว้ตรงนี้ ไม่ใช่อันนี้ วางตรงนี้ นี่ไว้ตรงนี้ แล้วก็นี่วางไว้ตรงนี้ นี่ไว้ตรงนี้ แล้วก็นี่มันเป็นวางข้างนอกนะครับ ซึ่งนี่ก็ไปตรงนี้เลย ใส่ นี่ นี่ ได้ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือนี่ อ่า ก็เท่ เท่ดีเลย โอเค ก็ อืม นี่ก็ โอเค แล้วก็ไป ซึ่งวิธี drop ก็คือคุณคลิกไปตรงนี้ก็ drop ไปเลย หรือไม่คุณอยาก craft เป็นแบบ diamond diamond ก็วางตรงนี้ อ่า คุณอยาก craft นะครับ คุณอยาก craft diamond เอ้ย ตรงไอ้นี่ เอาไอ้นี่กล่อง craft ก่อน ซึ่งก็ไปเอาไม้มา ไม้อยู่ไหนเนาะเอาไว้ตรงนี้ อันนี้ก็วางไม้ไว้ นี่ได้หนึ่งอัน โอเค ก็ไว้ตรงนี้ กดไป นี่ กดรัวๆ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 แล้วก็วาง ผมผมชอบลากก็ไม่รู้ทำไม ถ้าลากนี่ก็แปลว่านี่แหละ โอเค ก็ได้แล้ว ได้บล็อกของ ได้บล็อกแล้วโอ้บล็อกแบบจำกัดมากอะเยอะก็เจ็ดแหละ โอเค ซึ่ง โอเค ถ้า BlockLauncher ดาวจากตรงไหน ก็คุณผู้ชมก็ไปก่อน ไปที่ Play Store อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยว เขียนว่าพิมพ์มา Minecraft อะเนี่ย Minecraft เนี่ยก็เข้าไป BlockLauncher ก็ จะอยู่แบบแป๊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 บหนึ่ง รอแม่งโหลดก่อน โคตรช้าเลย BlockLauncher BlockLauncher อ่ะ คุณคุณผู้ชมเห็นนี่ปะก็กดเข้าไป มันจะมีนะ ไปที่ล่างสุดแล้วก็ BlockLauncher รอก่อน นี่ นี่ใช่ปะ ใช่นี้แน่นอนแหละ ใช่เป็น BlockLauncher แหละ กูยังไม่รู้ เน็ตกูก็กากมากแหละ เนี่ยเนี่ยโอเคอันเนี้ยไปตรงเนี้ยนี่ก็คือ BlockLauncher ซึ่งผมแบบใช้แบบอันโปรอะซึ่งเออ โอเคนะครับ ใครชอบกดไลค์ครับ ใครชอบมากก็แชร์ติดตามนะครับส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อ้อแล้วก็ผมก็ มารีวิวกัน คือ map อะที่ผมเล่นสองอันนะผมขอโทษที่ผมไม่ได้ลง ใต้ใต้คลิปอะอืม ซึ่งตัวนี้ก็ จะไป อันนี้ดาวน์โหลดนะ อันเนี้ย ซึ่งเนี้ยก็ดาวน์โหลดไป เนี่ยก็เห็นเลยเห็นเนี่ยเนี่ยก็กดเข้าไป โอเคเอาหยุดไม่หยุดด้วยโอเคเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ใช่ปะให้เรากดเข้าไปนะ แล้วกดอันนี้เลยตรงเนี้ย อันแรกสุดเนี่ย กดอันแรกสุดเออสวัสดีก็ ไม่มีอะไรมากก็สวัสดีก็บ๊ายบาย